เนื้อวัวสดๆนะคะ อันนี้จะกินซอยจุ จ้ำจุนะคะ เดี๋ยวแจ่วกำลังมาเร็วๆนี้
กำลังต้มเกี๊ยวอยู่
<laughs> อันนี้แบบว่าเนื้อสวยมาก แล่ได้สวยมากโดยเชฟของเรานะคะ ผักสดๆของเรา ว้าว
ต้องเกลือ
มาเด้อพี่น้องกินซอยจุ๊นำกันเด้อค่ะเด้อ อันดับแรกซอยเนื้อนี่สดๆใหม่ๆบางๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดหนามันสิค่าคอเอาผักห่อใส่ผักสะระแหน่นำบ้านเฮาเอิ้นผักสะแงะอืม
อืม
ม้วนม้วนเข้าเนาะค่ะเนาะจักหน่อยหนึ่งสดแจ่วใส่บัด
พริกรอคะแจ่วนี้รสชาติยังไงคะ
อืม แจ่วแจ่วขมเด้อค่ะเด้อขมอำลำกินแล้วนี่อุ้ยบ่อยากเว้าได้อพี่น้องเอ้ยยำบัดเนี่ยอืม
อื มต้องเชื่อครูใหญ่มาก
มาเลยจ้ะซอยจุนะคะซอยจุสดๆแซ่บๆค่ะ วิธีกินนะคะ อันนี้นะคะ จิ้มแจ่วขมๆใส่ผักน้ำมันกินก่อนมัน
ใส่ผักด้วยค่ะ ได้ค่ะ ตามสะดวกเลยค่ะ
แล้วก็เข้าปากนะคะอืมอย่าลืมนะคะผัก
อืม
กับแก้ม
มันไม่เละๆในปากนะคะ
มันอร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบนุ่มๆ หวาน
เรื่อง